第一课บทที่หนึ่ง今天天气怎么样？今天天气怎么样？วันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง 生词คำศัพท์ 第一晴天晴天ท้องฟ้าปลอดโปร่ง อ่านออกเสียงตามหลักสูตรเลยนะคะ 晴天晴天第二阴天阴天ครึ้มฟ้าครึ้มฝน อ่านออกเสียงตามหลักสูตรเลยนะคะ 阴天阴天第三刮风刮风ลมพัด นักเรียนทุกคนอ่านออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ 刮风刮风第四下雨下雨ฝนตก อ่านออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ 下雨下雨第五彩虹彩虹รุ้ง อ่านออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ 彩虹彩虹第六多云多云มีเมฆมาก อ่านออกเสียงตามเหล่าซืออีกหนึ่งรอบนะคะ 多云多云เราจะมาทบทวนคำศัพท์กันอีกหนึ่งรอบนะคะ 第一晴天晴天ให้นักเรียนทุกคนอ่านออกเสียงตามเหล่าซือเลยนะคะ 第二阴天阴天第三刮风刮风第四下雨下雨第五彩虹彩虹第六多云多云นักเรียนทุกคนอ่านออกเสียงตามเหล่าซือทันไหมคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ 晴天晴天阴天阴天刮风刮风下雨下雨彩虹彩虹多云多云เราสื่ออยากให้นักเรียนทุกคนจดจำคำศัพท์ทั้งหมดนี้นะคะ แล้วให้นักเรียนทุกคนลองทายดูว่า ในแต่ละคำศัพท์นั้นมีความหมายภาษาไทยว่าอย่างไร ต่อไปจะเป็นบทสนทนาอย่างง่ายนะคะ โดยใช้ประโยคในการถามว่าวันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง ภาษาจีนพูดว่า今天天气怎么样今天天气怎么样นักเรียนทุกคนอ่านออกเสียงตามเหล่าซือเลยนะคะ今天天气怎么样今天天气怎么样วันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง ในการตอบนะคะ วันนี้มีเมฆมาก มีลมพัด ภาษาจีนพูดว่า今天多云刮风今天多云刮风อ่านตามเหล่าซืออีกหนึ่งรอบนะคะ今天多云刮风วันนี้มีเมฆมาก มีลมพัด ทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ วันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง ภาษาจีนพูดว่า今天天气怎么样วันนี้มีเมฆมาก มีลมพัด ภาษาจีนพูดว่า今天多云刮风今天多云刮风อีกหนึ่งตัวอย่างของบทสนทนานะคะ วันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง นักเรียนสามารถใช้ประโยคภาษาจีนเหมือนเดิมเลยนะคะ今天天气怎么样今天天气怎么样อ่านออกเสียงตามเหล่าซืออีกหนึ่งครั้งนะคะ今天天气怎么样วันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง ในการตอบนะคะ วันนี้อากาศดีมาก ภาษาจีนพูดว่า今天天气很好今天天气很好อ่านออกเสียงตามเหล่าซืออีกหนึ่งรอบนะคะ今天天气很好ทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ今天天气怎么样วันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง今天天气很好今天天气很好วันนี้อากาศดีมาก。